พร้อม
อะไร
อ่ะ ก็ รีวิวนะครับ มีคนถามผมว่าใส่ อันนี้แล้วมันตดไหมตัว DFC ไม่ใช่นี่ DFC นี่ ตัวนี้นะ ก็มิดไนท์นิดนึงนะครับ เนื่องจากการจะทำอะไรกินเกียร์ก็ต้องหลบคนอื่น โอเค ตดไหมแล้วก็ท่อตัวนี้ Leo Vince ตัววินเทจนะฮะ vintage style เอา BB Filter ออก ตดไหมก็ต้องลองสตาร์ทดู ถือเป็นการรีวิวท่อไปในตัวแล้วกันนะครับ เสียงธรรมดา ธรรมดา คือตอนเบิ้ลมันก็จะไม่ตดแล้วครับ แต่ว่าถ้าตอนขี่มันก็จะตดนิดนึง เดี๋ยวผู้ช่วย จะมีผู้ช่วยไปกับผมนะครับตอนขี่อยู่ คัดแรก ก็ ต่อไปนะครับผมจะมีผู้ช่วยเดินตายคนหนึ่งนะ ก็ไปลองดูครับว่ามันตดอะไรหรือเปล่า
เกือบตายห่ามาแล้ว
อันนี้เก็บนะ
โอเคเก็บเลย
โอเค
อ่านตรงไหน
ก็ เอาเป็นแถวๆนั้นแล้วกัน ไปแล้วนะ ก็ไม่คือสรุปว่าถ้าเราไม่กอคันเร่งอะไรมันก็ไม่ตดนะฮะก็ปกติดี